สวัสดีครับแฟนมวยครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงอีกหนึ่งคู่มวยนะครับที่น่าสนใจในรายการศึก ONE 172 นะครับ ก็ผลการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับ คู่นี้ระหว่างซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าและนาบิล อานานะครับ ซึ่งคู่นี้จะชกกันในรุ่นแบนตัมเวทกติกามวยไทยน้ำหนักไม่เกิน 145 ปอนด์นะครับ แชมป์โลกตัวจริงอย่างซุปเปอร์เล็กนะครับก็เจอกับแชมป์โลกเฉพาะกาลอย่างนาบิลนะครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่นาบิลนะครับก็ขึ้นชั่งก่อนซุปเปอร์เล็กนะครับ โดยนาบิลนะครับแชมป์โลกเฉพาะกาลนี่ขึ้นชั่งรอบแรกนี่น้ำหนักชั่งได้ 144.75 ปอนด์นะครับ และค่าน้ำนี่ก็ผ่านสบายๆนะครับ เรียกได้ว่าไฟต์นี้นี่ทำการบ้านมาเป็นอย่างดีเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่มีปัญหาในเรียกได้ว่าหน้าตาชั่งเลยนะครับ สำหรับนาบิลนะครับก็ผ่านแบบชิวๆนะครับ ส่วนทางด้านซุปเปอร์เล็กเองนะครับก็ขึ้นชั่งรอบแรกนี่ก็เรียกได้ว่าน้ำหนักนี่ผ่านนะครับ น้ำหนักผ่านแต่ค่าน้ำนี่ไม่ผ่านนะครับสำหรับซุปเปอร์เล็กนะครับ โดยซุปเปอร์เล็กนะครับค่าน้ำนี่ได้ 1.0259 นะครับ โดยค่าน้ำมาตรฐานของ ONE นี้ต้องไม่เกิน 1.0250 นะครับ สำหรับไฟต์นี้ซุปเปอร์เล็กนี่โอ้โหเรียกได้ว่าแฟนมวยก็ลุ้นลุ้นอย่างหนักเลยนะครับ และก็ขึ้นชั่งรอบ2นะครับก่อนที่จะหมดเวลานะครับซุปเปอร์เล็กก็ค่าน้ำนี่ก็ยังไม่ผ่านเหมือนเดิมนะครับชั่งรอบ 2 ได้ 1.0255 นะครับก็ถือว่ายังไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานนะครับทำให้หมดเวลาไปนะครับซุปเปอร์เล็กก็ค่าน้ำไม่ผ่านนะครับ ซึ่งหลายคนก็สงสัยนะครับว่าค่าน้ำไม่ผ่านแต่น้ำหนักผ่านแล้วสรุปนะครับนาบิลกับซุปเปอร์เล็กจะได้ชกกันไหมหรือซุปเปอร์เล็กจะเสียแชมป์เลยไหมนะครับเสียแชมป์โลกให้กับนาบิลเลยหรือเปล่านะครับหรือนาบิลจะเป็นแชมป์อัตโนมัติเลยนะครับเพราะนาบิลนี่ก็เป็นแชมป์เฉพาะกาลอยู่แล้วนะครับ อันนี้นี่ก็ยังไม่ได้บทสรุปนะครับ ก็ผมก็อยากให้ทีมงาน ONE นะครับมาเรียกว่าชี้แจงนะครับ แล้วก็แถลงข่าวอย่างเป็นทางการดีกว่านะครับ เราก็ไม่อยากพูดอะไรไปก่อนนะครับ ในกรณีของซุปเปอร์เล็กนะครับไม่ผ่านเรื่องน้ำหนักนะครับ อันนี้อิงจากมวยสากลนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ในเมื่อไฟต์นี้นะครับเป็นการพิสูจน์แชมป์นะครับซุปเปอร์เล็กนี่ฐานะแชมป์หลักนาบิลนี่เป็นแชมป์เฉพาะกาลนะครับ ถ้าหากซุปเปอร์เล็กนะครับทำน้ำหนักไม่ได้นะครับแชมป์เฉพาะกาลอย่างนาบิลนะครับจะกลายเป็นแชมป์เต็มตัว ก็ต่อเมื่อนะครับนาบิลสามารถเอาชนะซุปเปอร์เล็กได้ในวันพรุ่งนี้เท่านั้นนะครับถ้านาบิลชนะได้นี่ก็จะเป็นแชมป์ตัวจริงนะครับและซุปเปอร์เล็กนี่ชนะนี่แชมป์ก็จะว่างนะครับอันนี้นี่ก็จะประมาณนี้นะครับแต่เราก็ต้องรอทาง ONE นะครับแถลงข่าวอย่างเป็นทางการดีกว่านะครับว่าคู่นี้นะครับจะลงเอยแบบไหนนะครับ อันนี้เราก็คาดการณ์ประมาณนี้นะครับ ดูว่า ONE นะครับจะว่ายังไงนะครับ ก็ต้องรอติดตามนะครับ สำหรับคู่อื่นๆนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นรถถังตะวันฉายนะครับ ยอดเหล็กเพชรนะครับ เพชรจีจ้า และรักเอราวัณนี่ก็ผ่านนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่ผ่านนี่มีสุริยันเล็กนะครับ มารัตกิกอเรียนนี่ ทาเคฮารุนี่ก็ยังไม่ผ่านนะครับ นี่ก็คือประมาณคร่าวๆนะครับ ดูว่าบทสรุปจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับ นี่ก็คือข่าวสารอัปเดตล่าสุดนะครับ ผลการชั่งน้ำหนักเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ก็หากมีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับ เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับ หากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจทีมงานเราด้วยนะครับผมครับ